โอ้ขอบคุณนะจ๊ะ
เฮ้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 โอ้ยหัวสั่น จ้าจ้าจ้า
เฮ้ย
เนี่ย
จะกินไม่กินจะกินไม่กินจะกินไม่กิน
โอ้ยนิ้วโป้งกู แล้วดูดไม่ได้เต็มที่ อีผีสกปรก
แก่มากๆเลย
แก่ครับปีนี้ก็109 ปีแล้ว109 ปี
แต่ยังมีอะไรกันทุกวัน ใจทำด้วยอะไรเนี่ย
เอ้า พ่อรักแม่นะลูก พ่อนาคเอ้ยพ่อนาคเจ้ารู้ไหมว่า
ต่อหา
แม่
ต่อ
ฮะ
เหงาเล่นของเล่นไหม
อะไร
ของเล่นน่ะ
ไม่มี
มีอะไรหนูเล่นมะ
ไม่มีลูก ไม่มีอะไรมาวันนี้
โอ้ย
แม่ของเจ้าลำบากจัง
ต่อ
อะไร
หนูเล่นของเล่นไหม
ก็พ่อบอกไม่ได้เอามาไงลูกหนอกพักตู
พ่อหาหนูดิพ่อหาหนู
เอ๊ะพักตูก็หาเล่นเล่นไปก่อน
หนูอะพ่อหาอะไรดิ
พ่อจะทำควานคอยมีอะไรก็เล่นไปก่อน อย่าอ้อนอ้อแอ อย่าขาดใจพ่อแม่เลยลูกเอ้ย พ่อนาคจ้าพ่อนาคจ้า จะบรรพชาเป็นพระภิกษุ อยู่ในพระพุทธศาสนา พ่อนาคต้องบรรพชา คุณบิดา นามา I love you I love you มึงไม่ดูลูกอ่ะ บอกให้เอาของเล่นติดมามึงก็ลืมวางไว้หน้าบ้าน เอาตายซะมั้ง
ไอ้หนูไม่ไหลหรอก
มันจะเล่นมันหาของเล่นอยู่ไหมมันก็กวนเขาอยู่อย่างเงี้ยเธอ
โอ๊ยไปกวนพ่อเขาไปเลยพ่อจะมาหากินอยู่นะ อย่าเล่นลูกโป่งอ่ะ
ไม่ได้นมแม่เขาเฮ้ยหาอะไรให้ลูกเล่นไปก่อนมีมั้ย
ไม่แป๊บนึงเดี๋ยวเล่นจะเอาช้างน้อยเลยลูก
เออช้างน้อย มีมาเขามีมาเขาเตรียมมาให้ลูกเขาตลอด ไอ้หนูนี่นี่เล่นเป็นไหม
พ่อเล่นไงอ่ะ
ไอ้หนูนี่นี่มันเห็นอย่างนี้ไหม
แต่น่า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  น่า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 
ไอ้หนูลองเล่นแต่ แต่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 
ว้ายเหี้ย
มันบีบปากไอ้ลูก ไอ้หนูไปกำน้ำหัว
อยากเล่นทั้งตัว
มันบีบแค่งู
มันบีบจริงบีบทั้งไปกูพี่
เออพอแล้วลูกไม่ต้องเล่นแล้วนะ เอออ่ะ เดี๋ยว บี บี มาแหล่หน่อย เสียงแห้งแล้วเนี่ย
ให้เขาแหล่แล้ว
แหล่เป็นเกียรติให้กับพ่อหน้าเขาหน่อย
ได้
เออ
พูดยังสั่นเลยจะให้แหล่
เฮ้ยเขาร้องได้
ร้องได้นะ
ไหวไหวเขาไหวเขาไหว
เลยดูลำบากนะจ๊ะ
พ่อจ๋า
ครับ
ถ้าถีบจะตกนรกไหม
แม่ลูก อาเชิญปี่พาทย์บรรเลงเพลงแหล่ครับ สุดยอด เฮ้ย เมื่อไรเนี่ย ปี่พาทย์โรงเรียนลูกมึงอะต้องแกงต้องแกงจังเลย ว่าแล้วไม่ได้ใส่หัวตลอด มันตีไม่เข้าเสียงเมียผมเนี่ย ลูกสอง เออ
ตีไง
ข้างในใจ เฮ้ย มึงอะไร ใจเย็นนะเธอใจเย็นมันไม่เข้าเสียง
แม่แม่แม่ฉันนมโผล่เสื้อใน
เอาดีๆดิ ปี ไหน อ่ะ เอานี่เลยเอานี่เลยมาแล้วหน้าไม่ต้องแล้วปีมา ตะโพนจังหวะมา ขึ้นมา แหล่ต่อสิ
แย่ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ขี้ไหล
โอ๊ยปวดหัวกับมึงเหลือเกินอ่ะ ใครเสียงดีช่วยกันโห่ไปพาพ่อนาคเข้าโบสถ์ไป ช้าช้าอยู่ได้
อ่าฮะฮะลีลาไปมาถึงชาว อ่าฮิฮิจะไปจะจะเจ้าจะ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 มา จะมา เฮ้
นี่
จะจะจะ
มีลีลาดหน้าโบสถ์ด้วย
จะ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 
ไปต่อไปต่อ
พี่เบาหน่อยแม่หนูไม่ค่อยแข็งแรง
เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย
พี่ เบาหน่อยแม่หนูไม่ค่อยแข็งแรง
เฮียแม่มึงแก่จริงวะเนี่ย โยนกูไปถุงก๊อบแก๊ปเลยใช่ไหม
ไปรับค่าปฐมพยาบาลก่อนจ้ะ
กูว่าความตายมีอยู่จริงนะ
อ่ะ โหต่อเลยจ้า
โอ้โห หมูแดง
นางฟ้าไปกันหมดแล้ว อ่ะเหลือแต่พระเทพพระบุตรทั้งหลายเชิญเลยจ้า
ไป
ไปลูก
เฮ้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  เฮ้เฮ้ เฮ้เอาไป
อ๋อเป็นม้าให้พ่อนาคด้วย จ้า
เฮ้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 
อ๋อขอบคุณนะจ๊ะ
เฮ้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 โอ้ยหัวสั่น จ้าจ้าจ้า
กุหลาบพี่รออยู่นี่กุหลาบพี่กลับมาแล้ว
จ้า
ให้ฟังนะลูก
กุหลาบ
พ่อนาค
บีบีเต้นหน่อยบี
เจ้าลอยมองเห็นกุหลาบจำได้
กุหลาบ กุหลาบพี่อยู่นี่กุหลาบเห็นพี่หรือเปล่ากุหลาบ
บีขี่มอเตอร์ไซค์หน่อย
กุหลาบ
เอาพี่จะพาน้องสาวบิดแฟนแฟนแฟนบิดแวนแวนแวนไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิด130บิด120เอาให้น้องพอใจเงี้ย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 
ระวังระวังนมพังกันล้อ
สุดยอด
กุหลาบรอพี่ก่อน